A Betta Farm สวัสดีครับ เกาะติดชีวิตปลากัดตอนที่ 4 ลูกปลากัดอายุ 1 เดือน โตแค่ไหน สีสันเป็นอย่างไร ในวันนี้เรามาเกาะติดชีวิตปลากัดกันนะครับ ปลากัดรุ่นนี้ก็อายุ 1 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ แล้วก็มีสีอะไรบ้าง เนี่ยนะครับปลากัด โดยเฉลี่ยก็ประมาณ เซนติเมตรกว่าๆนะครับ สีปลาก็จะมีแบบ สีดำๆนะครับ ดำ แล้วก็ออก เนี่ยนะครับ ออกเหลือบเขียวๆนะครับ ออกเหลือบเขียวเหลือบฟ้า แล้วก็ สีดำนะครับ เหลือบฟ้านะครับ บางครั้งเราก็จะพอมองเห็น อยากให้เขาเข้ามาที่มือ ตัวใหญ่มากก็มีนะครับ ตัวยังเล็กอยู่ก็มีนะครับ ตัวใหญ่ก็เซนกว่าแล้วนะครับ ใน บ่อนี้นะครับก็ประมาณ100 กว่าตัวนะครับ เกือบ200นะครับ นี่นะครับ สี เหลือบฟ้าเหลือบเขียวนะครับ แล้วก็สีดำ นะครับ ปลาก็อยู่กันแบบสบายๆนะครับ ตอนนี้เขากินอาหารได้ทุกอย่างนะครับ ลูกไลลูกน้ำ อาหารเม็ดนะครับ แล้วก็ เต้าหู้ไข่นะครับ ที่ให้กินนะครับ ถ้าใครเอาไปเลี้ยงต่อก็สามารถที่จะ เลือกให้อาหารเขาได้นะครับ แข็งแรงนะครับ ปลาชุดนี้แข็งแรง เลี้ยงในแบบ เลียนแบบธรรมชาตินะครับ มี พืชน้ำ มี พืชน้ำต่างๆเนี่ยให้อาศัยนะครับ มีน้ำหมักใบหูกวางอ่อนๆนะครับ ก็เลี้ยงอยู่ในน้ำหมักนี้ตลอดนะครับ1 เดือนนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ ก็มีแต่เพิ่มน้ำเพราะว่า ตอนเพาะนะครับ ก็ตอนแรกก็อยู่น้ำสักครึ่ง กะละมังนะครับ ครึ่งบ่อ ตอนนี้ก็เกือบ เต็มนะครับ ห่างจากขอบประมาณ2 นิ้วนะครับ เนี่ยนะครับ ปลาเริ่มคุ้นแล้วนะครับ มา หาผมแล้วนะครับ มาที่มือเยอะแล้วนะครับ สวยมากนะครับ เป็นกันเองมากนะครับ เนี่ยเป็นความสุขอย่างหนึ่งของคนเลี้ยงปลานะครับ เราได้เห็นพัฒนาการเขานะครับ เห็น การเติบโตนะครับ แล้วก็ได้ อยู่ด้วยกันนะครับ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจไปอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ 6:30 น.นะครับ ที่มาถ่ายรูป ถ่ายทำให้ท่านได้ชมเนี่ยนะครับ มาถ่ายคลิปเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เป็นปลาที่ เราเกาะติดกันมาตั้งแต่เล็กนะครับ ตอนนี้ก็อายุ 1 เดือนแล้วนะครับ 1 เซนกว่าๆนะครับ ครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับของ A Betta Farm ที่นำมาฝากทุกท่านนะครับ ถ้าถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้นะครับว่าปลาคอกนี้จะออกมา มีสีอะไรบ้างนะครับ เขาเป็นลูก ของมาเบิลนะครับ มาเบิลพ่อสวยมากนะครับ แม่ก็สวยนะครับ เดี๋ยวเรารอดูว่าลูกออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มคุ้นเคยแล้วนะครับ จะเริ่มตอดมือผมละนะครับ ก็ นุ่มนิ่มดีครับ ครับ ให้ชมเพลินๆนะครับ เนี่ยนะครับ ปลา1 เดือน นะครับ สภาพ บ่อเลี้ยงนะครับ ครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ก็โชคดีมีชัยทุกท่านครับ ขอบคุณครับ เป็นเรื่องราวดีๆจาก A Betta Farm ที่นำมาฝากทุกท่าน หากท่านชื่นชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะนำเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันกับทุกท่านในตอนต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ